กินคลีนก็แล้ว กินน้อยก็แล้ว ขนาดดมแล้วอ่ะน้ำหนักยังไม่ลดเลย เป็นเพราะอะไรคลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ พบกับโค้ชเจวินนะครับกับ five minute short consult นะครับ วันนี้หัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันเนี่ยอาจจะเป็นหัวข้อที่กำลังสร้างความรำคาญใจหรือความลำบากใจให้กับคนที่กำลังอยากจะลดไขมันหรือลดน้ำหนักอยู่นะครับเป็นหัวข้อที่เกี่ยวกับพฤติกรรมการกินที่แบบเอ๊ะโค้ชบางทีกินคลีนแล้วนะคลีนมากๆเลยนะหรือแบบเอ๊ะบางทีกินน้อยก็แล้วนะครับกินน้อยขนาดที่รู้สึกว่าแบบ feeling เหมือนการดมแล้วครับยังน้ำหนักขึ้นเลยนะครับวันนี้โค้ชจะมาอธิบายให้ฟังครับว่าทำไมการกินคลีนของคุณเนี่ยหรือแม้กระทั่งการกินน้อยของคุณเนี่ยมันจึงส่งผลให้น้ำหนักของคุณหรือไขมันที่คุณอยากจะต้องการให้มันหายไปเนี่ยมันไม่ยอมลดสักทีนะครับ ก่อนอื่นเราต้องมาเข้าใจประเด็นกันก่อนนะครับว่าการกินคลีนเนี่ยกับการกินน้อยเนี่ยมันส่งผลอย่างไรนะครับก่อนอื่นเลยครับว่าการกินคลีนเนี่ยครับเขาเรียกว่า definition หรือความหมายของการกินคลีนโดยทั่วไปนะครับจะเป็นการเน้นโปรตีนนะครับก็มีคาร์โบไฮเดรตเป็นแหล่งพลังงานนะครับแต่ส่วนมากแล้วจะตัดพวกไขมันการปรุงอาหารเนี่ยเราจะใช้ไขมันให้น้อยที่สุดหรือไม่ใช้เลยนะครับใจความหรือสิ่งที่เราอยากได้คือการเราที่เราตัดไขมันออกไปถูกต้องไหมครับเมื่อเรามีการตัดไขมันเนี่ยเราก็อยากจะให้ร่างกายเนี่ยใช้ไขมันในร่างกายของเราเป็นพลังงานแทนนะครับใครยังไม่ดู อี พี ที่โค้ชอธิบายเกี่ยวกับเรื่องไขมันเนี่ยไปดูได้นะครับเดี๋ยวโค้ชจะใส่ลิงก์เข้าไว้ในใต้ description ของคลิปนี้ไว้นะครับโค้ชอธิบายแบบไปไวๆก็คือไขมันนะครับให้เปรียบเสมือนกับว่าเป็นคลังสมบัติของร่างกายร่างกายก็อยากจะเก็บเป็นพลังงานสำรองเอาไว้การที่เรากินคลีนเนี่ยครับในช่วงแรกร่างกายมันจะมีการดึงไขมันออกมาใช้จริงนะครับเพราะว่าโอเคเมื่อสารอาหารประเภทไขมันเนี่ยมันไม่ถูกเข้าไปในร่างกายใช่ไหมครับมันก็จำเป็นจะต้องดึงไขมันออกมาใช้แต่เมื่อร่างกายมีการปรับตัวได้นะครับร่างกายเรียนรู้ที่ว่าเอ้ยคุณไม่เคยเอาไขมันเข้ามาในร่างกายเนี่ยในระบบการหมุนเวียนพลังงานเนี่ยไม่เคยมีพลังงานจากไขมันเลยร่างกายเรียนรู้ปุ๊บร่างกายก็จะลดการใช้ไขมันลงนะครับเพราะว่ามันหวงนี่มันเป็นเปรียบเสมือนกับขุมทรัพย์ของร่างกายใช่ไหมครับเมื่อร่างกายไม่ใช้เสร็จปุ๊บอ่ะมันก็เลยจะกลายเป็นจุดตันจุดที่หลายๆคนจะเรียกว่าเฮ้ยมันมันไม่ไปต่อแล้วเมื่อมันไม่ไปต่อความคิดต่อมาอันดับที่สองก็คือเมื่อคุณกินคลีนแล้วไม่ได้ผลสิ่งที่คุณจะทำต่อมาคืออะไรครับคุณก็จะกินน้อยลงคือความคิดของเราจะบอกว่าเฮ้ยสิ่งที่เรากินอยู่ในปัจจุบันมันเยอะเกินไปหรือเปล่าดังนั้นเราก็จะกินน้อยลงใช่ไหมครับเมื่อเรากินอาหารน้อยลงแปลว่าพลังงานที่จะเข้าไปในร่างกายเนี่ยมันก็น้อยลงช่วงแรกอาจจะน้ำหนักอาจจะลดลงเร็วอีกนะครับพอน้ำหนักลดลงเร็วอีกเสร็จปุ๊บเราก็เริ่มดีใจแล้วแต่พอสักระยะหนึ่งนะครับร่างกายปรับตัวได้ร่างกายเรียนรู้ที่ว่าเฮ้ยพลังงานประมาณนี้มันมันน้อยเกินไปหรือเปล่าแม้กระทั่งจะใช้ขับเคลื่อนร่างกายแค่แบบเขาเรียกว่าค่า บี เอ็ม อาร์ หรือ Basal Metabolic Rate ค่าการเผาผลาญพลังงานในร่างกายขั้นต่ำนะครับที่แม้กระทั่งแบบเรานอนเป็นผักอยู่บนเตียงอย่างเงี้ยมันก็ใช้พลังงานอยู่ประมาณเท่านี้ร่างกายมันก็เรียนรู้ว่าเฮ้ยเรากำลังจะต้องเอาชีวิตรอดหรือเปล่าดังนั้นร่างกายมันก็จะปรับการใช้พลังงานของเราลดลงนะครับดังนั้นเนี่ยมันเลยเป็นประเด็นที่ว่าเอ้ยถ้าสมมติเรากินคลีนเสร็จปุ๊บต่อมาเรามากิน น้อยลงเนี่ยทำไมน้ำหนักอ่ะมันช่วงแรกโอเคมันอาจจะเปลี่ยนแปลงได้แบบรวดเร็วแต่ทำไมต่อมาน้ำหนักมันถึงไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงนะครับทีนี้พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแล้วนะครับถามว่าเอ้ยโค้ชแล้วมันมีวิธีการที่เราจะแก้ไขไหมต้องตอบเลยครับว่าเราแก้ไขได้ครับไม่มีอะไรที่สายเกินไปนะครับวิธีการแก้ไขนะครับโค้ชจะให้ไว้สี่ข้อนะครับเอาไปลองปรับใช้กันดูนะครับวิธีการที่หนึ่งคือให้เราค่อยๆปรับกลับมากินสารอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่นะครับ สารอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่ก็คือให้เราทานโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันรวมถึงเกลือแร่วิตามินนะครับนั่นแปลว่าเราก็จะต้องกินผักผลไม้เข้าไปด้วยนะครับการที่เราค่อยๆกลับมาทานสารอาหารให้ครบห้าหมู่เนี่ยมันเป็นการสร้างการเรียนรู้ให้ร่างกายนะครับให้ร่างกายเรียนรู้ว่าอ๋อโอเคคุณไม่ได้จะตัดสารอาหารชนิดใดชนิดหนึ่งออกจากเรานะแต่คุณจะค่อยๆฟีดสารอาหารแต่ละชนิดมาอย่างสม่ำเสมอในปริมาณที่เหมาะสมนะครับอ่ะแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าปริมาณอะไรที่ร่างกายจะต้องการเท่าไหร่ใช่ไหมครับโค้ชได้ทำคลิปที่เกี่ยวกับการคำนวณปริมาณโปรตีนแล้วนะครับซึ่งในสารอาหารสามชนิดเนี่ยจะมีโปรตีนคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ไขมันเนี่ยครับย้ำอีกทีว่าโปรตีนเนี่ยเป็นสารอาหารที่มีความจำเป็นต่อร่างกายแม้คุณจะไม่ได้ออกกำลังกายเนี่ยร่างกายนะครับก็ยังจำเป็นจะต้องมีการซ่อมแซมส่วนต่างๆของร่างกายดังนั้นโปรตีนเนี่ยสำคัญที่สุดอย่างที่สองนี้นะครับให้คุณมาปรับการกินโปรตีนให้ถึงก่อน นะครับอันดับต่อมาคือไขมันนะครับเพราะว่าไขมันเนี่ยเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของฮอร์โมนหลายๆชนิดในร่างกายที่จะใช้ขับเคลื่อนร่างกายนะครับส่วนตัวคาร์โบไฮเดรตเนี่ยโค้ชให้แนวทางก็คือถ้าวันไหนเรามีกิจกรรมหรือมี activity มากๆเนี่ยครับก็ให้เราสามารถที่จะทานคาร์โบไฮเดรตเยอะนิดนึงได้นะครับแต่ถ้าวันไหนเราไม่ค่อยได้ขยับตัวอะไรพวกนี้นะครับก็ให้เราทานคาร์โบไฮเดรตลดลงนะครับอย่างที่สามนะครับให้คุณจดบันทึกอย่างสม่ำเสมอนะครับ คำว่าจดบันทึกเนี่ยเป็นจดบันทึกทั้งในเรื่องของการกินแล้วก็พฤติกรรมการออกกำลังกายด้วยนะครับการจดบันทึกเนี่ยจะทำให้คุณรู้ว่าแนวทางของคุณที่คุณทำมาตลอดระยะเวลาหนึ่งสัปดาห์เนี่ยครับมันมีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนนะครับอย่างเช่นต้นสัปดาห์คุณอาจจะจดในเรื่องของอ่ะเราวางแผนว่าเราจะกินโปรตีนแล้วเราดูซิว่าการนอนในวันแรกที่เรายังไม่ได้ปรับโปรตีนมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับแล้วพอครบเจ็ดวันปุ๊บคุณจดบันทึกต่อเนี่ยคุณก็จะรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันมีผลอย่างไรนะครับหรือน้ำหนักมีการเปลี่ยนแปลงไหมนะครับอันนี้คุณก็จะรู้แนวทางว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันตอบสนองต่อความต้องการหรือว่าเป้าหมายที่คุณอยากได้หรือไม่หรือมันเป็นทิศทางตรงกันข้ามเราจะได้ปรับเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนโปรแกรมได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ข้อที่สี่นะครับข้อสุดท้ายเมื่อสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็นไปตามเป้าหมายของเราแล้วเนี่ยครับโค้ชอยากให้ทุกคนนะครับก็คือให้รางวัลกับตัวเอง เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆก็ได้ครับ อย่างเช่น ถ้าสัปดาห์นี้เราออกกำลังกายได้ครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์ เป็นการ cardio ไม่ว่าจะวิธีการใดก็แล้วแต่ สุดสัปดาห์นี้เราจะไปกินบุฟเฟ่หนึ่งมื้ออ่าแบบนี้นะครับ มันก็จะทำให้เราสามารถที่จะทานของที่ชอบได้ ทานของที่อร่อยได้ ควบคู่ไปกับการที่เราลดน้ำหนักแล้วก็ลดไขมันไปด้วยนะครับ มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าไม่ต้องอดแบบสามเดือน หก เดือนนะครับ สิ่งที่เราทำต่างๆ เหล่านี้ครับ เรามีการกำหนด small goal ก็คือการ achieve การผจญภัยเหมือนในเกมอะครับ เราค่อยๆทำไปทีละ quest ทำ quest เล็กไปเรื่อยๆนะครับจนภาพรวม quest ใหญ่เนี่ยมันก็จะดำเนินการไปเรื่อยๆ แบบนี้มันก็จะทำให้เรามีกำลังใจในการที่เราจะลดน้ำหนักลดไขมันได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยนะครับ และถ้าหากท่านใดนะครับมีข้อสงสัยว่าเอ๊ะทำแบบนี้ได้ไหมโค้ชวิธีการแบบนี้มันถูกต้องไหมนะครับสามารถพิมพ์สอบถามเข้ามาได้ที่ในคอมเมนต์ในคลิปนี้หรือว่าช่องทางการติดต่อของ EXERLAB ได้ทุกช่องทางเลยนะครับ และนี่คือ five minute short consult กับโค้ชเจวินครับ พบกันใหม่ อี พี หน้าวันนี้ สวัสดีครับ และหากคุณผู้ชมนะครับชอบรายการของ EXERLAB นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อจะได้ติดตามคอนเทนต์ดีๆ จากทางช่องของ EXERLAB กันนะครับอ๋อและอย่าลืมนะครับ ด้านบนนี้ก็มีวิดีโอน่าดูนะ ด้านล่างนี้ก็มีอีกอันนึง อย่าลืมไปดู